อวะรอวะ ลุงรอวะ เออขอบใจขอบใจขอบใจ เยี่ยวเรียกว่าแล้วอีหุ่ม ภาค กลางเพิ่นเดินว่านกอินทรีนี่ครับ ตลาดบ้านนา พี่ นี่ขายครับ
ราคาอยู่ไทยเขาจะซื้อตัวหนึ่ง
170,000แดงครับ
แมนแมน
อยากละแม่นท้อง เที่ยวขี่ละแม่นขา ไปมาห้างไหนก็อยาก กินแล้วแล้วก็อยากขี่
แม่นะบ่าว ใช่นะว่า
เขาสิไปต่อแม่แล้วสิขายเป็ดให้
มีโอ้เป็ดเป็ดใหญ่เป็ดนา
เป็ดใหญ่ขายยังไงล่ะแม่
ขาย250,000ให้ลูกเขาขาย280,000
250,000ลดให้ก็เลยเหลือ280,000
บอเช่าที่ขายก็มีอันนี้
บาทนี้ผมซื้อแล้วผมจะเอาไปจังได เอาไปจังไดไปเฮ็ดกินจังได
จะไปกินหันไปเลย ขายเลย
นอนเฮือนพักเด้
อะไรนับยัดมาไปกิน
ไปกินจังได นอนโรงแรมเอาซื้อเป็ดไปกินจังได โอ้ยมันสิหลุดมือเลยนี่
แม่ขอเงินเดียวกันซื้อมันหลบขาย แม่ขอเงิน
ก็จะได้นอนแถว
กันว่าต้มเป็นถุงมากก็จะซื้อซอยอยู่ดอกอันนี้ยังบินอยู่บ่
ได้ว่าไปนอนเลย
นอนเฮือนพักมีปัญญาเฮ็ดกิน เฮ้ย เอาก็เผื่อเปล่าหน้าในจังหน่อยจังไหนนี่ ปาดปาดหน้า ปาด บ่มีมีดบ่
นี่บ่เป็นมันจะ
ปาดแม่ปาดแม่ปาดมาซิบแม่
ปาดหน้า
เขา
เอ้ยมีดมานี่ปาดให้แน่นี่ บอกให้ปาด เอาสิครับถ้าบ่หวานบ่ต้องบ่จ่ายเงินได้
จ่ายกันบ่ได้ได้เนาะของเขาผักอันนี้ดูโอ้ย เก็บพัน
มันบ่หวานนี่บ่ซื้อ
โอ้ยใช่ว่าอันบักฮุงไล่เม็ด คือว่าบักฮุงไล่เม็ด นี่แต่เม็ดไอ้ต้อย
เมื่อในมันเมื่อวาน
แม่แม่ มีถุงอยู่บ่จะเอาไหนมันนี่
นี่จะเอาหอดไหนมัน
บ่คงเล่าเนาะเป็นอะไร
บักฮุงเล่า
หวานธรรมชาตินั่นน่ะ
เอาแต่ไหนนี่วะหน่วยมันเอาทิมบ่
ไหนเมื่อเอาจิ้ม
โอ้
กินกระทิม
ทิมหน่วยเอาแต่ไหน
นี่ก็มีเอาลูกนี่
โอ้ยมันเฮิมเนี่ยเอาไปตำซะเอาไปตำเอาสิเนี่ย
ตำพอดีตำเลย
มันมามือหาสิมันซื้อมันสุกพอดีมันซื้อดอกเฮิม
แม่นรถมาอยู่ อ๋อ
ไม่
คำบ่หวานนี่บ่เอาบ่จ่ายเด้อ
เท่าไรก่อนแม่นะคะ
7,000
เราได้อยู่ปาดเอานั้นให้นั่นแน่
7,000 ในตนเรา 7,000
เอานั่นแน่เอาทุกอย่างใช้เพื่อนแน่
ช่วงนี้ก็บ่แม่นสุกตะเขาเด้อครับบักฮุ่งก็สุก
ยามมันเนาะ
ข้าวชุกมันบ่มีเงิน
ยามมันสุกแล้วซั่นแล้ว
หวานบ่ลูกอ่ะบ่ไม่ได้หวานบ่
อันนี้ก็
บ่
ปอกหน่อไม้
หวานนะแม่ เจียวเร็วอยู่เจียวเร็ว
เริ่มปอกหน่อไม้อยู่
บ่จ่ายเด้อบ่หวานไป
ไปได้ได บ่แซ่บบ่ไป
มันบ่หวานดิ
ขึ้นรถเมื่อ ไปมันบ่หวานบ่ต้องจ่ายให้มันก็บ่ได้
บวบแน่บวบแม่
ตีโตนละ
บักฮุ้งนี่ขายแต่เนื้อมันนั่นบ่บ่ได้ขายในเนาะ
ไม่ก็ขายคือกัน
แซ่บบ่
หวานหวานอะไรอะไร
มาโลดเอามาโลด
หวานหวานปาดเพื่อน
เอามาโลด หยอกตื้มให้ตื้มให้
ปาดทุกอย่าง
โอ้
อันเมื่อหันเลยค่าบอกผมฮุ้งอันนี้ค่านาบูด ค่านาบูด2,000เด้อ
มาตื้มให้เพื่อนปาดให้เพื่อนแน่
เดี๋ยวสิ
เอ๊ะ
ใช้ยิ้มบ้างวันนี้
เอาไปปลูกตัวนี้น่ะ
ยิ้ม
ยิ้ม
2,000ต้องยิ้มเด้
มาเช้าพันเลยแม่ให้แม่ไม่ได้ขายเป็ด
ใช้ห้องแม่ใช่บอกห้องแม่ใช่
แม่บ่มีเขาเป็ดนั่นนะลูก
แม่
แม่ขายยังขายกระเป็ด
ว่า เขามาบวบในลูกอ่ะเอ้ย
ซื้อกับเป็ดเถอะเนาะ
ไม่ได้เงินใช้รถไถเลยแม่นี่มาขายเป็ดมาว่า
จังว่าสิลองกินเบิ่ง
ยังก็เป็ดอีกบักบวบ
โอ้ย
2,000บักบวบ
หน่อไม้อันนี้พี่น้อง หน่อไม้เฮ็ดเป็นพวงเป็นพวงเป็นหอยไว้
แม่เราจะขายบักบวบ มาใส่ถุงมาแม่ให้กำลังใจเบิ่งกันนะ
หน่อไม้ ตะกี้สิมีไก่
กบบ่ชื่อบ่ลูกกบ
ว่าหันเพื่อนก็หันเช้าพันเลย
ปวดปวดเปียดๆเกาะอยู่นำต้นไม้นี่แหละ
แม่มีกบบ่ชื่อบ่
ไก่บ่มีแล้วตอนนี้
กบอีก
เออหั่นไม่ถูก
นี่ได้ลูกเลย
ชื่อชายแม่น่ะ
ไม่ใช่ทุกอย่างปาดให้เพื่อนให้ปาดให้เพื่อนกิน
พากันกินบักม่วง
ถ้าเป็ดกับพ่อแห้งจะเอากบให้อีกหรือเปล่านี่
เดี๋ยวไปกินใส่
กินบักกล้วยกินบักหุ่งไปซั่นล่ะ
ให้ชื่อเลยลูก
เดี๋ยวจะฟ้าไปไหมน่ะคนขายหั่น
กิน
พัน
ได้
พัน
ใส่น้ำมันนั่นแหละขายเป็ดลูกว่าบ่มีบ่มีลูกหลาน
ปันกันกินปันกันกิน
เอานี่เอาสิป้อนนี่เอา มันสิหวานอยู่บ่เดี๋ยว
กินบ่ได้
ฮะ
เท่าไหร่กันนี่
ไปยังสิกินนี่แห้งของดีสมุนไพรอย่างดีเลย
ดีแล้วแม่บ่เป็นกิน
เดี๋ยวเราแม่ผมเสือมันทุกคนไหน
แม่ข
โอ้คาลัมดีนี่ดิบ่คาลัมนี่เอา
เช้าพันได้แม่กินแม่
กินเองก็ได้เว้ย
แม่กินแล้วขอเช้าพันกินมัน
เอาบัวค่อยมากมันดากแหลมเนี่ย ถ้าดากมันมุ่นเสียวอยู่
ปากแรงเลยได้เป็นตะโกน
บ่มีบ่แบบว่าดากมันมุ่น
บ่มีลูกนี่ได้ดากมนก็ไม่ลูก
ปาดให้
บ่เอาดอกมันดากแหลม
ปาดออกแล้วให้มัน
หวานอยู่ได้หวานอยู่
เป็นพลกเลยเนาะ
กินแม่ลูกกินแม่เนื้อเป็ด
นะนะว่าให้
เท่าไหร่ก็
ปาด
5,000เลยว่าติดปาดเอาเครื่องนึง
เป็ดอยู่นี่
ได้เอาเด้อ
สอง
ถ้าเอาหมดแน่
พอแล้วสิปาดเครื่องนี่เอา
บ่ขายเป็นหน่วยเลย10,000อ่ะ ฮะ
ซื้อซอยเรากันหน่วยหนึง
แม่ก็ล้างมือเด้อ
ใส่ถุง
กูจะบันดาวไร
เคยแวะก็เลยแวะทักทายแม่ค้าซื้อๆครับ
เป็นกล้องเยอะเลย
ภาษา
เคยซื้อซอย
แต่นายก็เลือกเจอยูทูบ
ภาษาแถวบ้าน
ตำได้อยู่บ่นี่
ตามได้ตัวนี้
เขาเองสิได้อยู่บ่แม่ค้า
เห็นเจ้าของอยู่
เขาปาดเครื่องนึงตำเครื่องนึงจงไว้กินสุกเครื่องนึงได้อยู่บ่
เอากล้องหลังหน้า
ได้
ได้ นี่ตัวนี้ตาม
ต้นนี้เดียวบ่ได้บ่
ก็ได้กินก็ได้ช่องนึงค่ะรุ่นช่อง 5,000ก็ได้
เอามาเดียวก็พอ เขาบ่มากินแหลมดาดแหลม กระดาษมุ่นนี่จะเมาเลยนี่ มันว่ามันส่งเดียวมันคนละส่งมันอยากได้ส่งนี่
เอาเด้อชมก็ได้
หน่วยยาวๆดากมุ่นๆนะ
โดนไปกับผู้ปันตานี่ไอ้นี่ว้าว
เย้ลูกละ ปาดละกินแล้วลูกละแม่ปาดให้เลยจ้ะ มือแม่ก็ล่างแล้ว
อันนี้ของแม่เนาะ
โดย
อันนี้ของแม่10,000บ่10,000ของเจ้า10,000
เป็ดบลา
เว้าความถือกันแวะมาดูเนาะ เขาติดหนี้ไว้
ชื่อมักบวบแล้วก็ชื่อกบแกงใช่เลยลูกเอ้ย
ดู
ก็ได้กันนั่นกัน
ก็ได้ซื้อหมอแล้วสิบ่ดีซื้อเตาพร้อมบ่
เออลูกได้ลูกชิมาเลยเป็ดแม่ชิคั่วทา
ดู สิไปหุ่นเซ่ปูนหมดก็อยู่ลบมา
สิคั่วเป็ดถ่า
ให้กินเป็ดมันแช่
โอ้ย
มันสีขาด
ส่งขาดไปหมดแล้วหัวแม่
เขาซื้อมา10,000มานี่เขาขาย500ซื้อมา10,000ขาย500
ที่ไฟซื้อพอแล้ว500
โอ้เอาได้เอาเลยเอาซื้อๆรถไปค่าให้ ซื้อมา10,000ขาย500มีคนสนใจ
สนใจอยู่บ่
สนใจอยู่บ่ คือคุณนายจะแท้ ก็เห็นอยู่ใส่ โอ้ยพี่น้องไปเอาหุ้งไปกิน นี่
เจ๊น้องไป
เอาไหมเอาให้ลูกเจ้าค่ะ
เอาแม่ เห็นจะอยู่ใส่ โอ้
ตลาดธาตุพนม
แม่ค้าตลาดธาตุพนม
โอ้ย
โอ้ไปขายเอาคุณบ่
มาไก่ยังได้เห็นกันอยู่เนาะ
คนไปขายธาตุพนมแล้วครับเห็นอยู่รถโดยสารแม่เฒ่าข่อยกำลังเอางัวเมื่อ จูงน้ำหนาเร็ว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  ว้ายงัวย่านข่อยบัดนี้ โอ้งัวหลายตัวนี้ อาดงัว ลูกสาวเรา สิไปเลี้ยงไสลา
ที่เมื่อบ้าน
บ่ งัวเฮาเบิดเลยบ่ ตัวไหนสิขาย บ่มีบ่ ขายให้แหน่จักตัว มีแฟนแล้วบ่
บ่มี
บ่มีเฮาสิไปนำเด้อ
มาโลด
แม่เฒ่าทาแน่แม่เฒ่า
เอาพูละทองมาเลย
แนมมาจังได๋ก็บ่คือตลาดคือจังเล่นเฮือนน้อยนี่
กันพูละทองเด้อ เอาซอยกันซอยกันพูละทอง
ตลาดบ้านหยังแม่นี่
ว่าอันใดก็ได้แต่ว่าบ้านฉันมันหลายหลายบ้าน
เขาเอิ้นตลาดหรือเอิ้นอีหยังเนี่ย คือเช้ามีแห้ง โอ้ยตลาดใหม่วะนี่ว่าน่าก็ยังซี่เก่าๆแล้ว
ตลาดดงหมกยาง ซอยแล้วก็ซอยหมดเฮ้ยพูละทงพูละทง
ถุงเท่าไหร่ล่ะ
ทง10,000เบา
จังบ่บาทนี่ บ่าวนายเราลงมาถ่ายตลาด
ในบ้านเด้ในบ้านผู้หญิงนั่นเนี่ยไกลๆเรียก
กบ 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 ปลาคอ โอ้ปลาคอเถ่าตัวหนึ่ง สามตัว สอง ปลาดุกหน้า แล้วก็กบ กบ มักทั่ว นี่บรรยากาศนะครับข้างทางจอดรถ ให้บ่าวนายถ่ายคลิป บักฮวงเฮิมก็มี
น้ำบ่ได้อาบแควบ่ได้แปรง
บักบวบเพิ่มก็มี
กินยาแล้วบ่อีหล่าเอ้ย ว่า โอ้ยคือฮอดบ้านอยู่บ่นี่
บรรยากาศ บ่าวนายถ่ายคลิป
เอาพูละทงเด้อละไม้ฮันเด้อซอยพูละทงเด้อ
กันเจอคอยได้เด้อครับเพิ่นเป็น FC อยู่ เฮาซื้อซอย20,000เจ้าสิเอาหยัง
เอาหน่อไม้
หน่อไม้ เอาหน่อไม้มาสองถุงให้เรา
เจ้าก็ซื้อมาเป็น นี่เอาตัวนี้ปอกนี่ขอบใจขอบใจขอบใจ ขอบใจขอบใจ
ให้กำลังใจ โอ้ละ เอาไปแกงเด้อ ลุงซื้อให้ ถือว่าเฮาโชคดีพอกันคนเคือง <laughs> เพิ่นจื้อได้
เห็นเพิ่นไปถ่ายอยู่ยังอยู่ขมวนบ่
เออเพิ่นเป็น FC เพิ่นเบิ่งอยู่ อันไหนกินแล้วอ้วนไว้
บ่มีตัวใดอ้วน
นูจุ <laughs> จะซื้อว่าจังได เสาปลาย เฮาซื้อซอยกองหนึง เจ้าคือบ่ว่าซื้อซอยเฮาแหน่
ซอยเฮาแหน่
เออมาซื้อซอยอันหนึง
ตัวใด
นี่อันนี้เด้ออันนี้เด้อกล่องจักพัน
12
12,000เป็นหยังต้องมีสองนำ
กำไร
กำไร ขายตลอดวะ
แม่นแหละขายทุกมื้อเลย
รับมาหรือเฮ็ดเอง
ทำมา
หับมาหับมาแต่ไส
ทำมาแต่สวรรค์
จู้ไก่อยู่ตัวข่อยก็มาแต่สวรรค์ขี่รถจนปวดดาก เอาให้กำลังใจกำไร 2,000 ว่าซั่น
จากมุกดาหารนะบ่
12วะ
คือว่า
ตลาดเซโปนยามมื้อแลงนะครับนักเรียนม.7 จบปีนี่ละจบปีนี่ละว่าซั่นขายขนมหวานหารายได้ จักทำมาหากินนะครับ ว่าเลยเล่นเกมกับคุยแต่ผู้บ่าวผู้บ่าวก็บ่มีเนาะ
บ่มี
โสดอ้อยต้อย บ่อยากได้ผู้บ่าวไทยบ่
ยันบ่มีคนเอา
ไม่แพ้เอาก็บ่ต้องเอาหัวมันมา ให้กำลังใจ
ใจ
บรรยากาศตลาดยามมื้อแลงครับของอยู่ของกินพอแล้วแลง กินเด้อบ่กินนอนบ่หลับครับไก่ทอดครับบ่แม่น KFC บ่แม่นอันไก่เขาสวนกวางบ่แม่นไก่หยังครับไก่ทอดเซโปน บวกกับอาหารญี่ปุ่นครับโอ้อาหารมาไกลเด้อ คนขายมาแต่น้ำมูนี่ล่ะเบิ่ง
เพื่อนอยู่นี่แหละ
กล่องเท่าไหร่อาจารย์ สู้สิ
อันนี้25,000
25,000สู้สิเพิ่นเด้อครับ ไก่ทอด เบิ่งเมนูอาหารมันจักหน่อยครับทั้งพี่ เป็นสีเหลืองๆจักหน่อย แกงเหลืองบ่จ้า
แกงกะหรี่
แกงกะหรี่
แกงกะหรี่ไก่
ขายกะหรี่มื้อนี้ขายกะหรี่
แกงกะหรี่ครับ เป็นกะหรี่ใหม่ๆกะหรี่บ่ค้างคืนเฮ็ดมื้อนี้ขายมื้อนี้ครับแกงกะหรี่ไก่
บ่มีแล้วมื้ออื่นเปลี่ยนเมนูใหม่
เมนู
ขายมื้อนี้มื้ออื่นเปลี่ยนเมนูใหม่
กับกะหรี่ใหม่สดทุกวันแกงกะหรี่ เป็นตาแซ่บของเราอยู่ มีแบบ พร้อมกินด้วยครับลาดเข่าให้เรียบร้อย
ดีเด้อมา
สบายดีไข่ดงไข่ดาวเรียบร้อยเลยสื่อเมื่อนี่คือสะกินได้เลย ถือใจคนขี้ขานเฮ็ดแนวกินครับมาตลาดนี่โลด
แป้งถ่ายรูปให้ได้แป้งถ่ายรูปกับคนรอมาแต่ไทย
<laughs>
เอาถ่ายไปเบิ่งเลยเนาะ
ถ่ายรูปบ่
ถ่ายรูปถ่ายรูป
คอยนี่นะรอ
รออะไรเนาะ
โอ้ขอยเอาหัวโขกโต๊ะสามเถื่อเด้
เป็นพระเอกมิวสิกก็ได้นะ
ปัดจ้ะ เพิ่นขอถ่ายรูปเด้อครับบ้านเพิ่นก็ย่างออกมาหาแนวกินนะครับ บ่ต้องย่างบ่ต้องปิ้งครับ ซื้อเลยแถวนี้เพิ่นมี โรงงานมีหม่องเฮ็ดการบ่ มีคนงานหลายบ่หรือมีแต่บ้านเฮานี่บ่เพิ่นลูกค้า มีแต่บ้านเฮา แต่ว่าขายแบบนี้เลยครับพร้อมกิน แรงๆ ปิ้ง ตับหมูบ่ ตับหมูเพิ่นมาปิ้งอยู่นี่ครับ บรรยากาศตลาดมืดครับยามมื้อแลงไต่ไฟขาย กับข้าวพร้อมกินมาฮอด บ่ยากครับบ่ต้องเฮ็ดกับข้าวแล้ว ใส่เป็นถุงมาลุยเลยครับ เบิ่งอาหารได้ครับ แกงหน่อไม้ยังเป็นท่อนอยู่ ไอ้หยังนี่จ้า
ลาบปลา
ปลาหยังจ้า
ลาบปลาปาก
ปลาปาก
ปลาเซ่
ปลาปาก ปลาตะเพียนอันนี้เด้นี่เนี่ย
เท่า
เท่าลาบเท่า ลาบไก่ ต้มไก่ หอมหอนไก่อ้าปากเฮ็ดจงปวงอยู่ วัดโตคักแท้ อาหารบ้านเพิ่นเด้อครับแบบนี้เลย เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง มีฮอดเท่าอันนี้เท่าวะ
แม่น
บ่เสือ มันสีเขียวคือว่าเท่าปลาซิ่ว ดักแหล่ ลาบหมู ลาบเท่าแกงขี้เหล็กแกงหน่อไม้
เอาอันนี้ครับ
น้ำพริกออมหอย ขายดีบ่แม่ค้า พอได้เล่มว่าซั่น
เอา15
หลักๆครับถ้ามักปิ้งมีปิ้งถ้ามักแกงมีแกงครับ ถ้ามักไข่ก็มีไข่ ปิ้งปลาอีหยังก็
ปลาจิม
ปลาจิ๋มครับ จิ๋มหน่อยหรือจิ๋มใหญ่ซ้ำนี่
จิมใหญ่
จิ๋มใหญ่เหรอเด้อครับ โตเท่าใด
25,000
25,000เขาเอาเครื่องโต
เครื่องโตก็25
เครื่องโตกับ25มันเป็นตัวผู้หรือตัวแม่
โอ้โห
ปลาผู้ก็มีไข่เท่านั้นเนาะไข่2หน่วย มันมีก้างหลายบ่
ก็มีอยู่กะ
มีอยู่เฮาซื้อซอยตัวหนึ่งเอามา นี่เอาปลาผู้นี่2ไข่นี่ โดย จะไปกินกับข้าวเหนียวมื้อแลง 25,000บ่มีน้ำจงน้ำจิ้มอีหยังบ่
บ่มี
ซื้อปลาแดกตื้มเอา
5,000
มีปลาแดกอีหยังขายนำเด้อครับ ข้าวเหนียวก็มีกล่องบักไง จะซื้อว่าจังไดก็
ซื้อเจี๊ยบ
สาวเจี๊ยบขายปิ้งพร้อมกินเด้อครับปิ้งปลาปิ้งตับ ปิ้ง ตับหมูบ่ หัวใจหมูบ่มีบ่
หัวใจหมู่บ่มี
มีแต่หัวใจหนู
แม่นแล้ว
หัวใจหนูมีใจหมูบ่มีครับ โสดซะบ่
โสด
วะ อากาศเย็นๆเลยครับพี่น้องทางเซโปนนะครับ แนวปิ้งอุ่นๆ พอได้ค้างไฟ เป็นสีหนาวๆบัดหนึ่ง หลายอย่างอยู่เด้อครับเอาผ้าเบิงสมตีนงัวก็มีเด้อครับ แต่ตีนคนบ่มี ขายดีบ่แม่
เจ้า
ซุปอะไรนี่ซุปอะไร
ชุดมักลิ้นไม้
บูเว้าไทยซุปบักลิ้นไม้เพิ่นว่า แม่เว้าไทยได้ซั่นบ่
บ่แม่ว่าบ่เป็น
ซุปบักลิ้นไม้ ขมอยู่บ่
ผม
โอ้ยขมนะ สิ้นหยังซั่นแม่สีดำๆสิ้นงัว
กินงัว
สุกหรือดิบ
สุก หมดแล้ว
พ่วงนึงนี่บ่ 10,000 บ่
เจ้า
20,000
แม่นแหละ
ผมแขวบ่ดีแม่บ่ได้ยำให้ก่อนบ่
<laughs>
20,000 บ่
แม่
เดี๋ยวซอยแม่เพิ่นให้กำลังใจ
เจ้า
ถ้ายำบ่แลกเด้เอามาคืนได้บ่ 20,000 บ่
เจ้า
เจ้า
ใจหลายๆ
เจ้าโอ้ย ไปห่านใดก็เป็นแต่กินทุห่านนั่นโลดเว้ยด้วยข่อยหิวข้าวบ่เนาะ มาห่านปิ้งหูหมูก็อยากหูหมู ข้ามมา ร้านลาบเทาก็อยากลาบเทา เห็นลักแด้ก็อยากลักแด้ อ้าวเห็นคนมาซื้ออยากคนมาซื้อได้บ่นี่ หยอกเรา เจ้าคนเซโปนบ่
บ่คนเวียงจันทน์
คนเวียบ่ตอดมาไกลแต่สะพ่อหมาเฮาเจ้า
<laughs> หนาว
<laughs> ไล่หมาไอ้คนเวียงจันทน์เนี่ย มาเที่ยวบ่
แม่นมาเที่ยว
เพิ่นมาตะเวียงหมดเด้อครับสาวเวียงมันผู้งามเนาะ
สาวสิปนก็งาม
สาวเซโปนก็งามบ่ เอ้าใส่ว่าสิให้เมื่อนำ จะเฮ็ด YouTube บ่
บ่
บ่นึกว่าเฮ็ด YouTube ได้หยังล่ะ
ของกินซูชิ
สู้สิเข้าหน้าเข้าตาเอ้าบิดยายไผแซงนี่แหละครับบรรยากาศแรงๆครับตลาดของอยู่ของกิน ห่านกับข้าวว่าไงซะ เมืองเซโปนครับ บ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าบ้านเพิ่นก็ทยอยมาพอได้ขายอยู่สำหรับคนที่ บ่ได้เฮ็ดแนวอยู่แนวกินแลงนะครับ มีเบิดครับของปิ้ง กับข้าวถุง แบบกับข้าวก็เป็นกับข้าวแบบบ้านเพิ่นครับอาหารแบบบ้านๆเป็นลาบเท่าแกงหน่อไม้อ่อมหอย ลาบ อันบักดิดไม้ก็มี
ถุงเดียว
แล้วก็ลาบไก่ลาบหมูประมาณนี้นะครับของขายบ้านเพิ่นอย่างอื่นที่แซ่บๆมาแปลกๆแน่ก็สิมี ไก่ทอดซูชิครับ อาหารที่เด็กน้อยมัก ซูชิหรือว่าสิเป็นไก่ทอด
บ่
กับข้าวครับต้องเซ็นเด้อบ้านๆ